อวยพรให้เรื่องสุขภาพเอ่ยอวยพรให้เรื่อง ให้เรื่องการเงินที่ดีถ้าเป็นแม่ค้าก็หยิบจับอะไรมาก็เป็นเงินเป็นทองนะ วันนี้โชคดีมากเลยขายสินค้าคือว่าวันหนึ่งนะ มันก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำนะถ้าเราไม่โฟกัสสินค้าเยอะนะ ถ้าเราโฟกัสสินค้าเยอะก็ค่าแรงขั้นต่ำก็ประมาณคนจบปริญญาตรีได้นะทุกคน <laughs> ค่าแรงขั้นต่ำคนจบปริญญาตรีได้นะถ้าเป็นแม่ค้าออนไลน์นะเพราะว่าเราต้องโฟกัสในสิ่งที่ที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่ว่าห่วงแต่จะเสีย ห่วงแต่จะเสียคือว่า อายุงานบางคนทำงานมาก็ห่วงว่าจะอายุไม่อยากจะเปลี่ยนทำอะไรใหม่ๆเลยกลัวจะอายุงาน กลัวอายุงานจะ ดับสลายไปถ้าเรามัวแต่กลัวเราก็อยู่ที่เดิมไปตลอดนะตอนนั้นก็ไม่รู้